เป็นยังไงกันบ้างครับแฟนๆสาย sim racing แฟน GT7 ทั้งหลายครับใครไปดูกันมาบ้างแล้วครับสำหรับผมเนี่ยถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาฟินจัดๆครับถ้าใครเป็นคนที่หลงไหลในเสียงเครื่องยนต์อยู่แล้วเนี่ยก็บอกได้เลยว่าแค่ได้ฟังมันก็คุ้มจัดๆแล้วฮะก็แน่นอนครับว่าหนังเรื่องนี้ไม่ได้สร้างจากเกมแต่สร้างจากเค้าโครงเรื่องจริงที่มีเกมเป็นเฟืองสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ครับซึ่งเป็นเรื่องราวของชายหนุ่มที่ชื่อว่ายานมาเดนบโรครับขึ้นต้นด้วยตัว J แต่ดันอ่านว่ายานจำกันแบบง่ายๆอย่างเงี้ยยานแบบยานบินน่ะ ในภาพรวมนี่ถือว่าหนังเนี่ยตอบโจทย์ความบันเทิงได้ดีเลยทีเดียวครับแต่ว่าอาจจะยืดๆไปสักหน่อยในช่วงเกริ่นตอนครึ่งเรื่องแรกครับแต่หลังจากที่ยานได้เริ่มไปแข่งขันบ้างแล้วเนี่ยก็จะค่อยๆระทึกขึ้นมาเรื่อยๆคนที่ไม่เคยได้เล่นเกมหรือว่าติดตามการแข่งรถมอเตอร์สปอร์ตมาก่อนเนี่ยก็อาจจะงงนิดหน่อยครับสำหรับพวกวิธีการพิธีการต่างๆชื่อสนามหรือว่าไอ้นี่มันคืออะไรบริษัทอะไรตัวหนังก็ไม่ได้เล่าเรื่องรายละเอียดสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าคนที่คุ้นเคยแบบเราๆเนี่ยพอเห็นอันนั้นก็จะแบบเฮ้ยอันนี้ก็จะสนามนี้มีโค้งนี้นะมีโค้งนั้นนะแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าคนดูทั่วไปเขาจะดูไม่รู้เรื่องนะครับก็เป็นสไตล์หนังสูตรสำเร็จที่เคยเห็นมาก่อนแล้วครับเข้าใจได้อยู่ว่าเขากำลังทำอะไรเขาจะไปไหนกันก็ดูสนุกได้อยู่แต่ว่าไม่ต้องถึงขั้นที่แบบต้องไปรู้มาก่อนแบบโอเพนไฮเมอร์นะฮะ ช็อตพวกความเร็วบนรถในการแข่งขันเนี่ยทำได้สวยงามมากครับพร้อมกับเสียง sound ประกอบที่ดุดันใครดูในโรงที่มีลำโพงดีๆเนี่ยจะฟินมากๆครับเสียงเครื่องยนต์เสียงสับเกียร์เสียงเหยียบ apex แบบ ไม่รู้จะบอกยังไงดีเอาเป็นว่าเสียงทำออกมาได้ดีมากๆครับไอเราก็สายชอบฟังเสียงเอฟเฟกต์ซะด้วยแต่ก็ไม่ใช่แค่เอฟเฟกต์ต่างๆอย่างเดียวนะครับ sound เพลงก็เป็นส่วนสำคัญที่บิ้วเก่งเหลือเกินเป็น sound background ที่ประกอบกับภาพการแข่งขันแล้วมันบีบคั้นหัวใจซะเหลือเกินจิกมือจิกเท้ากันเลยทีเดียวหนังยังคงเอาใจคอเกมไปด้วยกันครับด้วยการใส่ sound เสียงต่างๆที่คุ้นเคยเป็นอย่างดีครับกับคนเล่นเกมอย่างเช่นเสียงก่อนออกตัวตอนเริ่มสตาร์ทเสียงเวลาผ่าน sector ที่มันดังติดที่จะได้ยินเรื่อยๆทั้งเรื่องเลยครับและยังได้เห็นมุมมองของรถด้านหลังมุมเดียวกันกับในเกมเลยครับก็เจ๋งดีครับแต่ว่าไม่ได้เห็นเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะสลับไปใช้มุมอื่นด้วยส่วน Racing Line เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นตลอดการแข่งนะครับมันจะเป็นมุมมองของยานครับเป็นจังหวะภาพในหัวของเขาที่กำลังตัดสินใจเลือก Racing Line ของเขาหรือใช้อธิบายเส้นการวิ่งให้คนดูเห็นง่ายๆเป็นช่วงสั้นๆบางทีก็ใช้การ slow ภาพประกอบไปด้วยครับ ประกอบกับการถ่ายทอดความเร็วของรถด้วยการขับด้วยความเร็วจริงครับในบางทีการจะถ่ายภาพทำเป็นรถเร็วเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคความเร็วที่ไม่มากครับแต่ใช้กล้องเนี่ยให้อยู่ใกล้พื้นมี foreground ที่ผ่านหน้ากล้องไวๆครับเพื่อหลอกสายตาให้มันดูเร็วได้แต่อันนี้คือเร็วจริงเร็วจังรถที่ใช้ถ่ายเนี่ยก็ต้องนำด้วยความเร็วสูงด้วยเช่นกัน footage ที่เห็นในหนังนั้นจะเป็นการขับจริงๆครับแล้วตัวของนักแสดงเนี่ยนั่งอยู่ในรถแบบจริงๆซึ่งในบางเรื่องเนี่ยเขาก็ให้นักแสดงเนี่ยนั่งในรถแล้วก็ใช้ CG ด้านข้างเอาใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าจับนักแสดงเข้าไปนั่งจริงๆแต่ว่าไม่ได้ขับเองนะครับเพื่อให้เห็น reaction ของการโดนแรง G อัดเข้ากับร่างกายของตัวคนที่อยู่ในรถนะครับตอนนั่งรถแข่งจริงเนี่ยมันต้องใช้ร่างกายหนักขนาดไหน เราก็จะมีช็อตบางช็อตที่ได้เห็นอาการสีหน้าของตัวนักแสดงนะครับ อันนี้เนี่ยผม confirm ครับว่าผมเจอกับตัวมาแล้ว นั้นผมแค่ไปนั่งนะครับ ไม่ได้ไปขับก็ถึงบางอ้อเลยครับ เป็นความรู้สึกที่มันหาไม่ได้ง่ายๆครับ ต้องอยู่บนรถแข่งเท่านั้นถึงจะรู้สึกความรู้สึกนี้ครับ ตอนถ่ายทำเนี่ยในบางช็อตเนี่ยเขาจะใช้วิธีที่ใช้รถพวงมาลัยซ้าย แต่ว่าให้นักแสดงนั่งขวากับพวงมาลัยปลอม แล้วก็ให้นักแสดงเนี่ย acting ตามอาการรถไปครับ คือนั่งไปกับรถจริงๆด้วยเลยครับ โดนแรง G จริงๆ แล้วก็ acting ไปด้วย กลับมาที่หนังครับ ในหลายๆซีนที่เห็นในหนังครับ Jann ตัวจริงเล่นเป็น stunt เอง ขับเองจริงๆ ด้วยตัวเองนั่นแหละครับ ส่วนช็อตรถที่เป็นโซน CG เนี่ยเราก็มีให้เห็นแน่นอนครับ แล้วว่าดูออกแน่นอนครับ เพราะว่าสีมันไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่จะใช้กับพวกช็อตที่เป็นอุบัติเหตุครับ อันนี้เข้าใจได้ แต่ว่ามันทำออกมาเป็น CG ที่เป็นช็อตที่สวยนะ ก็ทำดีอยู่แหละ เวลาที่เราดูหนังรถแข่งนะครับ เราจะค่อนข้างที่จะดูไม่ออกว่าไอ้ตอนนี้รถพระเอกมันอยู่ที่ลำดับไหนใช่ไหมครับ เรื่องนี้เนี่ยเขาใช้วิธีการทำลำดับรถอยู่บนหัวรถเลยให้เห็นเลยเป็นตัวเลข แต่ว่า ในหนังเนี่ยมันจะหยุดทำไม มันจะมีจังหวะที่แบบหยุดภาพแล้วก็พูดว่าลำดับที่1ลำดับที่2อะไรเงี้ยสำหรับรถของตัวพระเอกอะนะขัดใจนิดเดียวแต่ว่าไม่เป็นไรครับ ภาพรวมมันไม่ได้ทำให้เสียอารมณ์จนเกินไป ทางผู้กำกับเขาบอกว่าเขาจงใจใส่เอาไว้บนหัวรถ เพื่อให้ผู้ชมเนี่ยไม่ต้องละสายตาหรือว่าเบี่ยงความสนใจออกไปจากรถที่กำลังมองอยู่นั่นเองครับ ด้วยความเป็นหนังแข่งรถครับเขาก็น่าจะกลัวคนดูทั่วไปเขาเบื่อกับการที่จะจ้องรถบนสนามวิ่งนานๆละมั้งเขาก็เลยจะเป็นการสลับเล่าภาพไวๆนะครับแบบว่าดูแป๊บๆมันก็จบการแข่งขันและในหนึ่งการแข่งขันเขาจะข้ามไวๆเพื่อไม่ให้น่าเบื่อแต่สำหรับชาวกรีกอย่างเราเนี่ยก็แอบแบบว่าแหมมันไม่ค่อยได้ทอดสายตามองเห็น track ยาวๆนานๆสักเท่าไหร่เพราะว่าจะถ่ายสลับ close up ตัวรถบ้างช็อตโดรนบินสวนรถบ้างอะไรเงี้ยครับคือมันก็ดีแหละเป็นช็อตที่สวยเลยแต่ว่าชาวกรีกอย่างเราแอบเสียดายคือไม่ค่อยได้เห็นจุดสำคัญโค้งสำคัญของสนามที่เรารู้จักนะครับสักเท่าไหร่เพราะว่าหนังค่อนข้างเล่าไปไวอยู่ เราจะได้เห็นสนามต่างๆที่คนเล่น GT7 เนี่ยน่าจะเคยขับกันมาเป็นร้อยรอบร้อยรอบถึงไหมในเรื่องนี้เราก็จะได้เห็นสนามในเวอร์ชั่นจริง ล่าสุดอย่าง Red Bull Ring เนี่ยชัดเลยครับเลอมังส์หรือว่านูบกริงพูดอะไรเข้ามาก็คือเข้าใจว่าพูดถึงสนามไหนอะไรเงี้ยคือถ้าเล่นบ่อยก็จะรู้จักแหละแต่ก็นะครับจะได้เห็นภาพไม่ทั่วสนามประมาณนั้นเลย ซึ่งกว่าจะถึงช็อตที่ได้เห็นสนามที่คุ้นเคยต่างๆเนี่ยก็น่าจะปาเข้าไปเกือบครึ่งเรื่องเลยครับแต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวพอบอกแบบนี้ใครที่ยังไม่ดูกลายเป็นว่าไม่ตั้งใจดูครึ่งแรกอีกเอาเป็นว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นช่วงเก็บ detail ต่างๆแล้วกันนะตั้งแต่เปิดหัวเรื่องมาเราจะได้พบกับประวัติย่อๆ GT เกิดขึ้นมาได้อย่างไร แล้วโครงการเฟ้นหานักขับจากเกมสู่การขับจริงเกิดขึ้นได้อย่างไรไอ้ตรงเนี้ยเขาเล่าได้ดีอยู่ทำดีอยู่เข้าใจง่ายสั้นๆสำหรับคนทั่วไป part ของเกมเนี่ยจะมีบทบาทอยู่นิดหน่อยเท่านั้นครับเพราะว่าตัวโครงการเนี่ยเกิดขึ้นจาก Gran Turismo ครับ และยานเนี่ยคือชายหนุ่มที่ฐานะทางบ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรครับ มีพ่อเป็นนักกีฬาฟุตบอล มีลูก2คน ซึ่งคนหนึ่งเป็นนักกีฬาด้วย ส่วนยานเนี่ยก็เป็นคนติดเกม วงเล็บว่าหลงไหลในความเร็วเอาแล้วกันนะครับ หลงไหลกับพวกรถและเล่นบ่อยจนถ่องแท้ประมาณนั้นฮะ World Setup ในหนังมันจะเป็นเหมือนกับยุคใหม่ๆนะครับ เพราะว่าอย่างอุปกรณ์ Sim Racing ที่ยานเขาใช้เนี่ยจะเป็นชุดเซ็ต Fanatec เกมก็เป็นเกม GT7 บน PS5 ก็คงอยากจะขายของด้วยแหละ โดยในเรื่องเนี่ยเขาเพิ่งซื้อตัวพวงมาลัยมาใหม่ นี่ตรงนี้โครง cockpit ด้านล่างตรงนั้นนะครับ เป็นของที่ยานเขาใช้จริงๆครับ เป็นไม้ที่เขาต่อขึ้นมาเองครับ ซึ่งในไทม์ไลน์จริงน่าจะเป็นสมัยที่ใกล้ๆที่จะเข้าร่วม GT Academy น่าจะช่วง PlayStation 3 ครับ ในเรื่องเนี่ยพ่อก็ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่นะครับที่เห็นเอาแต่เล่นเกม มันมี part ครอบครัวความกดดันในครอบครัวที่ยานเขาจะต้องสู้ จนวันหนึ่งครับโอกาสก็เข้ามาครับ GT Academy เขาก็เลยคว้ามันไว้ และตามสูตรครับตัวเอกมันก็ต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหม แต่ว่ากว่าจะชนะได้เนี่ยมันจะเป็นยังไง อันเนี้ยใครที่ยังไม่ดูต้องไปดูนะครับผมไม่เล่า ซึ่งตัวหนังเองก็ทำได้ดีเลยครับตรงเนี้ย จากบทสัมภาษณ์นะครับยานเคยพูดเอาไว้ว่าเขาใช้เวลาเล่น GT เป็นเวลา 2 ชั่วโมงต่อวัน เป็นเวลา 11 ปี ซึ่งในหนังเนี่ยเราจะได้เห็นเขาพูดอยู่บ่อยๆว่าผมขับมันมาวงเล็บในเกมนะครับเป็นพันรอบ ประมาณนี้ฮะตรงนี้ครับหลายคนอาจสงสัยว่าแล้วเล่นเกมมันจะไปขับจริงๆได้จริงๆเหรอตรงนี้นะครับในหนังช่วงเข้า Academy แล้วเนี่ยจะมีประโยคที่บอกประมาณว่าใครนำทักษะจากการเล่นเกมมาปรับใช้ได้ดีที่สุดจะเป็นคนที่ได้เข้ารอบ ปรบมือเลยครับถูกแล้วครับขับเก่งก็ได้จากการฝึกซ้อมจริงส่วนทักษะจาก simulator นั้นยานได้มาจากการขับซ้ำๆจำลายในเกมว่ารู้ตัวต้องเบรกต้องเร่งต้องผ่อนตรงไหนการนำเอาส่วนนั้นมาปรับใช้กับของจริงคือเลเวลถัดไปครับ ในหนังเนี่ยจะเล่าว่ายานเนี่ยขับรถจริงเป็นอยู่แล้วแต่จากบทสัมภาษณ์ยานตัวจริงเล่าว่าเขาไม่มีประสบการณ์การขับจริงมาก่อนที่จะเข้า Academy นะครับและใช้เวลากว่า 8 เดือนเพื่อฝึกซ้อมก่อนที่จะไปขับจริงๆ part ความสัมพันธ์ของตัวละครที่อบอุ่นเห็นจะเป็นหน้าที่ของเดวิดฮาร์เบอร์ครับที่รับบทเป็นครูฝึกให้กับนักแข่ง Academy โดยมีปูมหลังเป็นนักแข่งในตำนานมาก่อน แต่ผันตัวมาเป็นวิศวกรเครื่องยนต์ให้กับทีมคนรวยแต่เขาทนความโอหังของทีมคนรวยนั้นไม่ไหวขณะที่ marketing ของโซนี่นั้นรับบทโดยออร์แลนโด บลูมก็ติดต่อให้มาเป็นครูฝึกคัดเลือกที่ Academy พอดี เขาจึงรับงานนี้ครับและขอไปพิสูจน์ว่าเดี๋ยวมึงดูกูกูจะปั้นเด็กมาแข่งกับมึงในหนังไม่ได้พูดแบบนี้นะครับโดยที่เดิมพันกับโครงการหานักแข่งจากเกมเพื่อพิสูจน์ว่านักแข่งจากเกมสามารถไปสู่นักแข่งจริงได้ซึ่งใครๆก็คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยครับ ยานเรื่องจริงต้องเจอกับความกดดันมากมายนะครับแข่งติดอันดับบ้างอยู่ท้ายตารางบ้างในหนังก็จะเล่าข้ามไวๆให้เห็นการพัฒนาของตัวละครจากศูนย์ไปจนถึงเทพ จนกระทั่งถึงวันที่ยานเนี่ยจะเจอกับเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้ผมเนี่ยเหวอก็คือช็อตในตัวอย่างที่รถเอนขึ้นมาแบบนี้ครับ ตรงส่วนนั้นเนี่ยทำให้ผมน้ำตาซึมไปพักใหญ่เลยครับช่วงซีนนั้น ใครที่ยังไม่ได้ดูอย่าเพิ่งไปค้นหาอย่าเพิ่งไปอยากรู้ว่าคืออะไรนะไปดูหนังก่อนแต่ถ้าใครดูแล้วเนี่ยผมจะบอกว่ามันมีคลิปจริงอยู่นะครับลอง search ดูได้มันอาจจะไม่ชัดนะครับแน่นอนครับว่าชาว GT7 นั้นจะคุ้นหน้าคุ้นตาตำแหน่งเกิดเหตุนั้นเป็นอย่างดีครับและเชื่อว่าเข้าใจด้วยแหละครับเพราะว่าในช่วงเริ่มสตาร์ทของสนามนี้ได้ไม่นานครับเราจะเจอมุมที่เป็นทางอัด speed เข้าไปเต็มที่เลยครับและเป็นเนินลงด้านล่างแล้วค่อยกลับขึ้นมาถ้าความเร็วตรงนี้เนี่ยมาเร็วเกินไปแล้วเผลอไม่ยกเท้าลดความเร็วลงสักหน่อยแล้วก็ได้เจอกันที่ขอบสนามแบบนี้แน่นอนครับ และหลังจากเหตุการณ์นั้นครับก็ฟื้นตัวกลับมาสู้อีกครั้งเราจะพบกับซีนมันๆตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยครับจนจบเรื่องเลยจะเป็นอย่างไรก็ขอพื้นที่เหลือไว้ให้กับคนที่ยังไม่ดูนะครับที่เหลือนอกจากนี้ก็มีเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่อยากจะเล่าให้ฟังกันครับ อย่างรถในเกมที่ยานใช้ในตอนต้นเรื่องจะสังเกตเห็นว่ามันมีสีม่วงๆด้วยใช่ไหมครับจากข้อมูลก็คือสีม่วงเป็นสีที่พี่แกชอบครับกับยานตัวจริงอะนะ และยานตัวจริงที่มาเล่นเป็น stunt นะครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งในเรื่องครับที่ถูก Lamborghini กระแทกตูดนะครับซึ่งซีนนี้เนี่ยเขาขับเองนะครับตรงนี้เขาบอกว่ารถแข่งจริงเนี่ยจะไม่มีเบรกมือแต่ว่าในช่วงช็อตนั้นครับเพื่อความสวยงามของภาพนะครับเขาจะใช้การใช้เบรกมือที่ความเร็วราวๆ200นะครับเพื่อได้ช็อตรถหมุนสวยๆแบบที่เห็นในหนังครับแล้วก็ไม่ได้ทำรอบเดียวซะด้วยเพราะว่าเขาบอกว่าถ่ายไว้หลาย take อยู่ ต่อมาคือช่วงการแข่งขันที่เลอมัง24ครับบางช็อตที่จะได้เห็นการออกตัวใน pit เนี่ยคือการขับของยานตัวจริงเองครับในช่วงการสลับตัวเปลี่ยนกับคนกะถัดไปเนี่ยก็คือสลับกับตัวยานของตัวจริงเข้าไปนะครับช่วงทางตรงตอนมืดก็เช่นกันที่ต้องขับผ่าฝนด้วยความเร็วสูงเขาบอกว่าเป็นช่วงที่กดดันที่สุดในการถ่ายทำเรื่องนี้เพราะว่ามันมืดและมองไม่เห็นเส้นถนนที่ทีมงานทาเอาไว้ครับเพราะว่ามันถูกชะล้างออกไปและที่ปัดน้ำฝนก็ปัดไม่ค่อยทันซึ่งทีมงานปล่อยฝนลงมาเยอะมากในซีนนั้นครับ ต่อมาครับนักแสดงนำนั้นไม่ได้สนใจรถไม่ได้เล่น GT มาก่อนแล้วก็เกลียดการถ่ายหนังในรถมากๆครับเพราะว่าต้องเจอแรง G แทบทุกวันและก็ทั้งวันมันทำให้เขาแทบจะอ้วกหลายครั้งจนเพลียแต่นักแสดงก็ทำได้ดีครับผมยืนยันว่าเขาแสดงได้ดีในเรื่องนี้เขาถึงบทบาทได้ดีเลยทีเดียวครับแบบเนิร์ดๆอะเด็กติดเกมมาก่อนละ และอีกอย่างครับเนื่องจากตัวเขาสูงมากเกือบ2 เมตรครับในหนังพากย์ไทยจะถูกเรียกว่าโย่งครับซึ่งในรถบางคันที่ถ่ายทำเนี่ยเขาเข้าไปนั่งไม่ได้ครับนั่งแล้วมันจะเบียดเบียดไม่ถนัด จึงต้องนำให้เบาะเนี่ยเป็นแบบที่ถอดเข้าถอดออกได้เพื่อสลับที่นั่งที่ทำมาสำหรับเขาเพื่อให้ระดับหน้าของนักแสดงเนี่ยอยู่ในเฟรมกล้องพอดีครับแล้วว่าเพราะตำแหน่งของกล้องเนี่ยแหละที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยเพื่อให้ได้มุมภาพใน cockpit ในบางครั้งเนี่ย stunt ที่ต้องขับของจริงมันก็จะถูกบังแบบนี้ด้วยเหมือนกันครับ และจุดเล็กๆน้อยๆครับเป็น Easter egg ที่คนทั่วไปไม่มีทางรู้แน่นอนครับเพราะว่าหนังแอบใส่ Easter egg เอาไว้ด้วยครับกับ CEO ของค่ายเกม Gran Turismo อย่าง Polyphony นะครับซึ่งให้ทายครับว่าอยู่ฉากไหนฉากนี้ไงครับคนที่ทำซูชิให้กินนั่นแหละฮะ สุดท้ายครับรถที่เห็นในหนังอยู่ในช่วง Academy คือ Nissan GT-R Nismo GT3 ปี 18 แต่ว่าตอนที่ยานใช้ขับจริงๆนั้นในปีนั้นเนี่ยจะเป็น Nissan 3704 ตัวนี้ครับ โดยรวมๆแล้วเราจะได้เจอกับการแข่งขันมันๆบ้าง สลับ part ความรักบ้าง part ความสัมพันธ์กับครูฝึกบ้าง ความสัมพันธ์กับเพื่อนใน Academy ความสัมพันธ์กับพ่อแม่ครอบครัว เขาใส่มาแบบพอดีๆนะครับไม่เลี่ยน สัดส่วนไม่ได้เอียงเอียงจนเกินไปครับดูได้เรื่อยๆ ถ้า Rush เป็นตัวแทนของหนังคนชอบ F1 Fast 12 คือหนังของคนชอบรถแข่งสาย street Gran Turismo คือตัวแทนของหนังคนชอบมอเตอร์สปอร์ตในปีนี้เลยครับ ดูได้เลยครับ คุ้มค่าดูจบแล้วแบบจะใจฟูมากๆครับ และผมเชื่อว่ามันจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจสำหรับคนที่มุ่งมั่นไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับ ต้องชมเลยครับว่าทำออกมาได้ดี ซึ่งผมคิดว่ามันจะส่งผลดีต่อยอดขายของตัวเกมแน่ๆครับ เพราะว่าดูจบแล้วเนี่ยก็อยากจะกลับบ้านรีบมาขับสนามในหนังกันเลยทีเดียวครับ ซีนที่ชอบของเพื่อนๆคือช่วงไหนเล่าให้ฟังกันบ้างที่คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ครับแค่นี้ครับมาเม้าท์มอยกันแค่นี้ขอตัวไปฟาร์มเงินต่อ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
Gran Turismo, based on a true story.
ไม่ต้องกดไลค์หรอก แค่เข้ามาดูก็ดีใจแล้ว ขอบคุณนะ